อัปเดตล่าสุดวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ความดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างกลับมาอีกครั้งหนึ่งแฟนคลับหลายๆคนเมื่อได้เห็นตอนนี้ต้องอุทานขึ้นมาโดยทันทีว่าข้าวเหนียวมะม่วงในคลิปนี้เป็นการ spoil ด่วนนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะสั้นเป็นพิเศษนะครับแต่ถึงอย่างไรเล็กสั้นยังไงก็มันเร้าใจดูเดือดเป็นที่จดจำอย่างแน่นอนตอนนี้จะมีอะไรกันบ้างไปอัปเดตกันเลยครับหน้าปกในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด จะเป็นรูปของกลุ่มหมวกฟางนั่งเล่นอยู่ที่ชายหาดกับโมโมโนะสเกะร่างมังกรพร้อมกับมีชื่อตอนว่าท้องฟ้าของนครหลวงเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวย้อนกลับไปในอดีตในช่วงเวลาที่ปราสาทของโอเด้งถูกเผาและโมโมโนสเกะตัดสินใจเดินทางไปอนาคตภาพได้ตัดมาที่ณปัจจุบันการปะทะกันระหว่างไคโดกับลูฟี่ลูฟี่จับสายฟ้าเพื่อจะเป็นอาวุธในการโจมตีไคโดลูฟี่เรียกท่านี้ว่าสายฟ้าอย่างยืดส่วนหน้าตาของลูฟี่ก็ยังมีความสุขยิ้มแย้มตลอดเวลาราวกับว่าดูดกัญชามาหลายบ้องเหมือนเดิมบ้าบอคอแตกจริงเชียวยิ้มตลอดเวลาหัวเราะตลอดเวลาในการต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้อันดุเดือดนั้นไคโดได้บอกกับลูฟี่โรเจอร์ไม่ได้กินผลปีศาจและบอกว่าพลังพิเศษไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นในการพิชิตโลกนี้และภาพก็ได้ตัดไปที่โอโรจิที่กำลังถูกเผาตะปูของหินไคโรหลุดออกแล้วมันก็ทำให้เขานั้นแปลงร่างได้ยิ่งใหญ่ตระการตางานสร้างกับร่างอันสุดตระการตาและในที่สุดเนื้อหาในตอนนี้ในการอัปเดตในครั้งนี้ไคลแม็กซ์อยู่ที่ลูฟี่สร้างหมัดอันใหญ่ยักษ์ตระการตายิ่งใหญ่ตระการตางานสร้างอีกแล้ว สงสัยแอดจะติดผลปีศาจของลูฟี่ไปเรียบร้อยแล้วครับแม่ขำตลอดเวลาแต่แอดไม่ได้ดูดกัญชามาหลายบ้องเหมือนกับลูฟี่นะและไคลแม็กซ์ครั้งนี้หมัดของลูฟี่ที่สร้างขึ้นมามีขนาดใหญ่กว่าปราสาทโอนิงะชิมะเพื่อโจมตีไคโด จบตอนการอัปเดตนะครับส่วนเนื้อหาตัวเต็มจะมาตอนไหนเพื่อนๆรอติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนและเฝ้าตารอกันได้เลยครับกับความมันดุเดือดเร้าใจระหว่างลูฟี่กับไคโด <laughs> ขำแบบลูฟี่ส่วนในคลิปนี้ก็ขอร่ำลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซ้ำหลายรอบโอ้เมากัญชาเรียบร้อยแล้วสวัสดีทุกคนครับ